สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่ 27 นะครับ เดือนสิงหานะครับ 2565 นะครับ ก็จะพามาชมนะครับ power ของ Modify นะครับ power ของ Modify นะครับPL นะครับ 1,500 นะครับ แท่น 2U นะครับ ตามนะครับสภาพนะครับของก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับท่านที่ไม่ซีนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ ใส่กล่อง rack ใส่อะไรก็สวยนะครับสำหรับท่านที่เอา ไปขับกลางนะครับ หรือจะขับมอนิเตอร์นะครับ หรือจะขับ driver นะครับ หรือจะขับเสียงแหลมก็ได้นะครับ ก็ประหยัดงบลงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะขายในราคาอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับ 4,000 บาทนะครับ กำลังนะครับวัตต์ถึงนะครับกำลัง1,500 วัตต์นะครับนะครับ ข้างในนะครับ แน่นตึกนะครับ เต็มเต็มเลยนะครับพัดลมระบายความร้อน1ตัวนะครับเนี่ยกระจายออกไปด้านข้างนะครับเนี่ยคาปาก็4ลูกนะครับ ท่านไหนที่ไม่ซีนะครับ เรื่องสภาพนะครับนะครับ ข้างในยังเป่าฝุ่นนะครับ ใช้งานปกตินะครับ สามารถขับ 15 ได้ถึงข้างละ2นะครับ 12 ข้างละ2นะครับ ข้างละ3นะครับ ตัวนี้ก็ 4,000 บาทนะครับ ให้ลูกค้าไปใช้งานนะครับ สำหรับท่านที่ไม่ซีนะครับ เรื่องสภาพนะครับ นะครับ สัญญาณเข้าก็จะเป็น XLR นะครับ แล้วก็ jack phone นะครับของ Modify นะครับ PL นะครับ 1,500 นะครับกำลังเต็มนะครับ ถึงแน่นอนนะครับ สัญญาณออกจะเป็นขั้วนะครับ หรือเป็น speakon นะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าใช้งานนะครับ ข้างบนก็จะเป็น mono stereo bridge นะครับ เลือกการใช้งานเอานะครับ ไฟก็ไฟ 220 เรานะครับ สาย cross ทั่วไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายดินนะครับ สายดินนะครับ สัญญาณเข้าเป็น jack phone ก็ได้นะครับ หรือเป็น XLR ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็ 4,000 บาทนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับกำลังก็ 1,500 วัตต์นะครับกำลังนะครับ capa ก็ 4 ตัวนะครับทรานซิสเตอร์ก็14 ตัวนะครับ ต่อข้างนะครับ 7 คู่นะครับ แท่นก็ 2U นะครับ แท่น 2U นะครับ ใช้งานปกตินะครับ ไว้ขับมอนิเตอร์ขับกลางนะครับ ขับแหลมนะครับ ได้หมดนะครับ 1,500 วัตต์นะครับ ลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ ปิดฝานะครับนี่ครับฝาหลัง พัดลมก็ระบายความร้อนไปอย่างนี้นะครับ ไปซ้ายไปขวานะครับพัดลมตัวเดียวนะครับ แต่ตัวใหญ่นะครับนี่ครับ นะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆนะครับคร่าวๆกันดูนะครับ นะครับ ลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ เครื่องก็ใช้งานปกตินะครับนี่ครับพัดลมระบาย ท่านไหนที่ยัง ไม่ซีนะครับ เรื่องสภาพนะครับได้นะครับขับกลางขับเบสได้นะครับ 1,500 วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม on นะครับ ไม่ใช่ว่าดังติดข้างนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มบิดนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับนี่ครับ ตัดตัวนี้ออกนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ นะครับ กำลังนะครับเหลือเยอะนะครับ นะครับ ท่านไหนที่ยัง ไม่ซีนะครับเรื่องสภาพนะครับใช้งานได้นะครับไม่มีข้อแคกนะครับ 1,500 วัตต์นะครับคุ้มๆนะครับ 4,000 บาทนะครับใครที่เป็นเรื่องสีเรื่องอะไรนะครับทำสีได้นะครับ 4,000 บาทเท่านั้นนะครับใครไวใครได้นะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ชัดเจนนะครับเสียงกลางนะครับ ผ่านตรงนะครับไม่ได้ผ่านคอร์ส EQ นะครับเสียงชัดเจนนะครับ ครับใครที่นะครับไม่ซีเรื่องสภาพนะครับ ไปใช้งานได้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 083 739 8945 นะครับ 083 739 8945 ราคาแค่ 4,000 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่ซีเรียสเรื่องสภาพนะครับ เครื่องใช้งานปกตินะครับ สามารถขับ tweeter นะครับ ขับกลางขับแหลมได้หมดนะครับ เผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวมีสินค้าตัวอื่นก็จะพามาชมเรื่อยๆนะครับ เผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจแวะเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์คลอง3คลองหลวงนะครับ พิมพ์พิกัดมาได้เลยนะครับนี่ครับของกำลัง ส่งสินค้าเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ 4,000 บาทนะครับ 4,000 บาทนะครับ ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ